โอ้ ฟ้างามสีครามในยามเย็นครับ ของวันที่ 2 มิถุนา 2568 ครับ เดี๋ยวไปรับเจ้าเทาๆกลับบ้านกันเลย ค่ำแล้ว โอ้ เสียงน้ำอะไรนี่ ไหลชุงชงชงชงนี่ โอ้ เสียงน้ำตก เสียงน้ำตก ไหลชงชงชง น้ำจากการ ล้างของระบบ ประปาของชาวหมู่สองนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์เห็นไหมครับ ที่ทาง เทศบาลท่านติดไว้ให้ลูกหลาน ที่ผ่านไปผ่านมา ได้พึ่งพาอาศัยเห็นแสงสว่าง คั้นเวลา ผ่านเส้นทาง เส้นทางนี้คือเส้นทางธรรมนะครับ เส้นทางธรรม เส้นทาง สัญจรของ เส้นทางทอง เส้นทางธรรม ด้วยมี แนวกำแพงบุญอยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับอีกต่อไป ก็จะเป็นศาลาวิหารอยู่ตรงนี้ โอ้ รถไฟ รถไฟ วิ่งผ่าน รอบ ค่ำ น่าจะเป็นรอบ 18 นาฬิกาครับ ด้วยสังเกตเห็นไฟจุดนี้เพิ่นจะสว่างในเวลา 18 นาฬิกา แทบทุกวันนะครับ ต่างเป็นพลังงาน ให้ ลูกหลาน ได้เห็นแสงสว่าง ได้พึ่งใบบุญ การทานแสง ดังการ ทานเส้นทาง ทานความสว่างไสว เปรียบได้ดังการทานปัญญาครับ จะเกิดความสว่างไสวของปัญญา สาธุสาธุ เจ้าคุณปู่ก็อยู่นี่นะ ฟันเจ้าคุณปู่พร้อมเกศา กับองค์หลวงปู่ ที่ นำไว้ ที่มุมนี้นะครับ โดยให้ช่างเปิ้น บรรจุไว้ให้ โดยการบอกกล่าว ขอกราบขอบพระคุณครับ ลูกหลานจะได้ ดังเป็นที่อนุสติเตือนใจ ผ่านไปผ่านมาได้กราบไหว้รำลึกถึงพระคุณ ครูบาตันวัดยาปายนั่น ที่เอาเก็บบรรจุไว้ตรงนี้ สาธุสาธุ เป็นดังบุญบารมี สว่างไสว เป็นที่สักการะบูชาของลูกหลานเด้อสาธุสาธุ สาธุ เดี๋ยวเอาเจ้า เทากลับบ้านก่อนครับ เทากลับมา กลับไปบ้านเนื่องจากจอด ไว้ร่มไว้เงาทั้งวัน กลับไปบ้านไว้บ้านก่อนเด้อในที่อันปลอดภัย ที่นี่เป็นเวลาวิกาลละ ไม่สู้ปลอดภัย ผู้คนผ่านไปผ่านมา เราเห็นแค่หน้าแต่ไม่รู้ใจ เราต้องนำกลับไปในที่ปลอดภัยนะครับ
เราไม่ได้ไปไหนแล้วนอนอยู่ได้อยู่